แต่เรื่องนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าแน่นอนว่านอกจากบรรดา ซี อี โอ เนี่ยจะเข้าไปตอบคำถามกับสภาคองเกรส เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการข้อมูลบนแพลตฟอร์ม ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั่วไปของสหรัฐแล้ว มันมีผลวิจัยออกมาควบคู่กันด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
โดยผลวิจัยเนี่ยบอกเลยว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ไม่เชื่อมั่นในบริษัทเทคโนโลยี ว่าจะสามารถป้องกันการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ และจะไม่มีผลหรือไม่มีอิทธิพลต่อการเลือกตั้ง
ครับ
คือชาวอเมริกันส่วนใหญ่มองว่ายังไงมันก็มีอิทธิพลต่อความคิดต่อการเลือกตั้งแน่นอน
อืม
ส่วนวิจัยพิวนะครับได้วิจัยเกี่ยวกับทัศนคติของชาวอเมริกันที่มีต่อบรรดาบริษัทเทคโนโลยีต่างๆเป็นเวลาหลายปีในหลายหัวข้อ โดยผลส่วนหนึ่งที่เพิ่งจะเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการระบุว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของชาวอเมริกันเห็นว่าบรรดาบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆควรได้รับการกำกับดูแลจากรัฐบาลมากกว่าที่เป็นอยู่
อืม
อืมนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อมั่นว่าบริษัทเทคโนโลยีจะสามารถป้องกันการใช้แพลตฟอร์มในทางที่ผิดไม่ให้มีอิทธิพลกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีปีนี้ได้
ครับ
นี่อเมริกันนะขนาดอเมริกันชาวอเมริกันยังคิดแบบนี้เลยนะ
อืม
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ระบุว่าบริษัทโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมากเกินไปในการเมืองยุคปัจจุบัน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ระบุว่าโซเชียลมีเดียจงใจเซ็นเซอร์ความเห็นทางการเมืองที่พวกเขามองว่าน่ารังเกียจ
อืม
เหมือนเลือกปฏิบัติ
อ่า
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อมั่นว่าบริษัทโซเชียลมีเดียจะสามารถชี้ชัดได้ว่าโพสต์ใดควรได้รับการพิจารณาให้เป็นข้อมูลเท็จหรือเป็นข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิด
อืม
โพสต์ใดไม่เป็นไร
อ่า แสดงว่ามองว่ามาตรการเนี่ยยังไม่ดีพอ
เออมองว่ามาตรฐานมันไม่ได้คือสื่ออเมริกันก็พยายามทำหน้าที่แต่ว่าชาวอเมริกันมองว่าเลือกข้างไง
มาตรการ เออ ครับ
มองว่าพูดง่ายๆว่าสมมติว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กสนับสนุนเดโมแครตก็อาจจะเซ็นเซอร์ข้อความฝั่งริพับลิกันมากแต่ทางของเดโมแครตปล่อยแบบนี้
อ่า อืม ครับ
อ่าชาวอเมริกันเขามองแบบนี้ยังไม่หมดนะครับชาวอเมริกัน
อืม
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าบริษัทโซเชียลมีเดียไม่ควรมีโฆษณาทางการเมืองใดๆบนแพลตฟอร์มเลย
อืม
เกินครึ่งนะที่มองว่าตัดไปตัดปัญหาไป
ครับ
ประเด็นการเมืองอย่าให้ลงแพลตฟอร์มจบอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ระบุว่ารับไม่ได้อย่างมากที่บริษัทโซเชียลมีเดียหาผลประโยชน์จากข้อมูลผู้ใช้งานด้วยการทำให้ผู้ใช้เห็นโฆษณาแคมเปญหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
ก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ต้องมีโฆษณาแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งเลยเพราะหลายคนบอกเหมือนถูกยัดเยียดอะ
อืม ครับ
ถูกกล่อมทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นฝั่งไหนใช้เงินซื้อได้มากกว่า ประชาชนก็จะเห็นแคมเปญของฝั่งนั้นมากกว่าเหมือนที่ไบเดนใช้เงินเยอะช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เนี่ยมันก็จะเห็นใน Facebook เราได้มากกว่าอย่างนี้เป็นต้น
อืม
สุดท้ายแปด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับระบุว่าโซเชียลมีเดียมีผลกระทบส่วนมากในทางลบเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐทุกวันนี้
เอาไปเป็นเป็นต้นตอของปัญหาเหรอ
โอ้ปัญหาความขัดแย้งปัญหาต่างๆนานาเนี่ยเกิดขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาถามครอบคลุมเพียงพอไหมแต่นี่ขนาดชาวอเมริกันนะโพลยังออกมาแบบนี้ Pew Research บอกแบบ
เออแต่ เออ ของ Pew
นี้
Pew Research ก็น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ประเด็นเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกพูดถึงกันเยอะครับว่าเราควรจะมีการป้องกันไหมโดยเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยควรให้โซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ต้องยุ่งเลยดีไหมนะฮะก่อนหน้านี้จริงๆมีการพูดกัน แล้วก็นักรัฐศาสตร์หลายคนก็จับตานะว่า เออมันจะมีมาตรการอะไรออกมาไหมแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนจะเงียบนะครับครั้งนี้ก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรชัดเจนว่าห้ามโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ครับ ครับคือคือผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาอิทธิพลของโซเชียลมีเดีย
อืม
และเทคโนโลยีการสื่อสารที่รวดเร็วเข้าถึงแล้วก็เรียกว่าครอบคลุม
ครับ
แล้วก็เปิดอิสระเสรีทางความคิดมากมายมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม
ต้องยอมรับว่า movement ต่างๆการรณรงค์การประท้วงต่างๆตั้งแต่เหตุการณ์ที่ฮ่องกงและในอีกหลายๆประเทศจนมาถึงบ้านเราในประเทศไทย
อืม
ต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมากๆเป็นพลังที่บอกได้เลยว่าเกินกว่าจะต้านทานและควบคุม
อืม ครับ
หลายคนก็เลยกังวลใจกับเรื่องนี้นั่นคือสาเหตุว่าทำไมหลายๆประเทศถึงเริ่มมีการออกมาตรการมาเพื่อจะควบคุม
อืม
จากตอนแรกปกป้องนะตอนหลังเนี่ยเริ่มจะมีการควบคุม
ครับ
แต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์และถูกกระแสต่อต้านค่อนข้างมาก
ใช่
แต่นี้เรานำเสนอในมุมของโพล
อืม
ว่าขนาดชาวสหรัฐเองยังคิดแบบนี้ว่าโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมากเหลือเกินและหลายๆครั้งนำไปสู่ความขัดแย้ง
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นต้องจับตานะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียจะมีการออกมาปกป้องมาตรา
อืม
สองสามศูนย์ อย่างไรต่อไปบ้าง
อืม
ท่ามกลางความกดดันแรงกดดันต่างๆเหล่านี้ให้มีการแก้ไขมาตรานี้นะครับทีนี้
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาถ้าพูดตรงๆน้องแบงค์คุณผู้ชมก็น่าจะทราบว่าเขาก็พยายามเต็มที่นะเขาก็ให้ช่วยกัน
อ่ะ ครับ
report ได้แต่บางครั้งหลายคนก็บอกว่าพอมี
ใช่
feature report ก็ยิ่งกลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนที่เรียกว่ามีพรรคพวกมากอีกไปรุม
อืม
report สิ่งที่ไม่จำเป็นต้อง report อะไรประมาณแบบนั้นความแฟร์มันก็เกิดขึ้นยากโดยเฉพาะว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีเงินมากกว่า
<laughs> คนที่มีทรัพยากรเยอะ ใช่ อืมครับเป็นพลังของโซเชียลมีเดียครับเป็นพลังของโซเชียลมีเดียที่เราอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวเหมือนกันนะเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวเหมือนกัน
อืม ครับ บอกแล้วว่ามันยากที่จะควบคุมจริงๆ
ครับ